นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เอาไม้มาเพิ่มเนาะอีกครึ่งคิวนะพี่น้อง
4 5 6 7 8 9 10 ครบแล้ว
เท่าใด
ล้านห้า 1,150,000
1,150,000เนาะพี่น้องครึ่งคิว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ <laughs> บ่าวดำกับมีหลายหลายหลายทางเนาะพี่น้องคือ เฮือนของไอพรแหน่แล้วก็เฮือนของพ่อเฒ่าคำลาแหน่แล้วก็เฮือนของนางเคินนี่แหละเนาะคือตอนนี้นี่คือสามหลังพร้อมๆกันพี่น้อง สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เนาะ สิมาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างเฮือนให้กับคนแคะเนาะพี่น้องหรือว่าครอบครัวของนางเคินเนาะที่ว่าผัวเพิ่นหั่นเป็นบ้าเป็นบางช่วงเนาะพี่น้องเนาะต้องใช้คำว่าเป็นบ้าเป็นบางช่วงว่าช่วงดีก็ดีช่วงเป็นก็เป็นเนาะ ก็พอดีมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเฮากำลังกะเกียมเนาะเกียมสานฝาเกียมสิซอยไม้เกียมสิบักเสาเนาะหลายๆอย่างกะเกียมความพร้อมไว้เนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ว่าเฮาสิไปลงมือสร้างตัวจริงเนาะนี่ก็ทางนายสร้างเพิ่นก็มาอยู่นี่แล้วพี่น้องเพิ่นก็ได้มากะเกียมกะนั่นสานฝาสานเอ้ยสานมายังแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะว่าตอนนี้นี่มันไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ทางนายสร้างเพิ่นก็มาแล้วเนาะมาสานฝาสานนั่นปะไว้แล้วพุ่น เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นอยู่พุ่นเนาะนี่ นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ฝาเนาะพี่น้อง นายสร้างเพิ่นก็มาสานเรียบร้อยแล้ว เนาะแล้วไปแล้วแผ่นหนึงพี่น้อง ตัวนี้เป็นฝาลายสามเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ก็งามสมควรเนาะ แล้วก็ยังเหลืออยู่นี่อันที่ตัดปะไว้ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็อยู่พี่นี่ ตัวนี้แม่นทางนายสร้างเพิ่นกำลังสานเนาะ นี่ กำลังสานอยู่ปัจจุบันนี้ตัวนี้เป็นลายสองเนาะพี่น้อง มีสองลายตัวนั้นนี่สิเป็นลายสามส่วนตัวนี้แม่นสิสานเป็นลายสองเนาะ นี่ ก็ไกลๆสิแล้วแล้วสำหรับแผ่นนี่ก็ได้ครึ่งหนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือไม้ฝา เนาะ บ้านเฮานี่เอิ้นฝาแอมแต่ว่าอยู่บนอื่นเขาเอิ้นฝากระจาด <laughs> เนาะก็เอิ้นต่างกันเนาะพี่น้องเนาะนี่แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้เหลี่ยม ยังบ่ทันพอเนาะไม้ตัวนี้ก็น่าจะได้สั่งมาเพิ่มเติมอีกประมาณจะครึ่งคิวเนาะพี่น้องว่าเฮือนของ นางเคินมันก็เป็นเฮือนบ่ใหญ่พอปานใดเนาะ เป็นเฮือนขนาด 3 คูณ 3 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ นี่จักหน่อยก็นายช่างมันก็สิเอาไม้ตัวนี้เนาะ ไปซอยเพื่อเฮ็ดหลังคาพี่น้องนี่ไม้พวกนี้เนาะเอาไปซอยแล้วก็เกียม มาเฮ็ดหลังคาเนาะเฮ็ดเป็นไม้ขาวมัน แล้วก็อยู่พี่เนาะ ไม้เสาโตที่บ่าวดำไปตางมาแตะกี้พี่น้อง เนาะ มีอยู่นี่เสาหนึ่งเนาะ เสาหนึ่ง เนาะ แล้วก็อยู่เทิงบุญอีกประมาณ3เสาเนาะเพราะว่าเฮือนของนางเคินมีอยู่4เสาแล้วก็มีไม้สร้างไม้เอ้ยหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เอาไม้มาเพิ่มเนาะอีกครึ่งคิวเนาะพี่น้อง นี่ ก็ตางมาฮอดเดี๋ยวนี้สดๆร้อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สั่งไม้เหลี่ยมมาอีกครึ่งคิวเนาะเพราะว่าตัวเก่ามันยังเหลือแต่หน่อยเดียวบ่พอเนาะ ก็เลยว่าสั่งมาอีก
ผ่านมือได้อย่างนี้แล้วนะ
<laughs> ก็อีกประมาณ 3-4 มื้อพุ่นแหละ เดี๋ยวไปเอาไม้ลงซอยเพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เอาไม้ลงเป็นทีเรียบร้อยเนาะจำนวนอยู่20เหลี่ยมหรือว่าครึ่งคิวเนาะเพราะว่าเป็นไม้5 เมตร เนาะ จ่ายเงินพี่น้อง นะ
ใจเด้อ
นับเบิ่งกันแม่ <laughs> ครบบ่ครบบ่
ลบแม่กันเลย
เท่าใด
ล้านห้า 1,150,000
1,150,000เนาะพี่น้องครึ่งคิว นะ กันเรียบร้อยเนาะ
ได้หลาย
ขอบใจหลายๆคือกัน โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนั้นก็เป็นการกะเกียมเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม้เหลี่ยมก็มีแล้วไม้ฟ้าก็มีแล้วแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็มีแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นไม้สร้าง ไม้พื้นฟากมันหั่นแล้วก็ไม้เสาเนาะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะอยู่พูนพุ่นล่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่สถานที่เก็บไม้ของเฮาแล้วเนาะ นี่ ก็ เฮาก็ได้จ้างประชาชนเขตนี้เนาะเพิ่นตัดมาให้นี่ไม้เสาก็มีอยู่ สี่เล่มนะพี่น้องอยู่เฮือนของบ่าวดำหันเล่มนึงแล้วก็อันนี้เล่มนึงเนาะ แล้วก็อยู่นี่อีก2เล่มเนาะเป็นทั้งหมด4เล่มเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวดำก็เว้าผิดๆทึกๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ แล้วก็ตอนนี้เนาะ เป็นไม้ฟากเนาะ ก็สิมีอยู่นี่คบกันอยู่นี่เนาะหลายๆอัน10ปลายกว่าอันเนาะพี่น้องแล้วก็ไม้สร้างนี่ ไม้สร้างโอ้โถพี่น้องงามๆเนาะนี่ นี่เนาะ ไม้สร้างนี่ประมาณ อยู่นี่5เล่มแล้วก็อยู่ทั้งพี่อีก5เล่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นทั้งหมด10เล่มเนาะก็สิประมาณนี้สำหรับการกะเกียมไม้ ในการสร้างเฮือนให้กับนางเคินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็ได้มาอัปเดต เกี่ยวกับการสร้างเฮือนให้กับคนแคะหรือว่าครอบครัวของนางเคินเนาะที่ว่าเพิ่น มีผัวแต่ว่าผัวเพิ่นนั่นฮักเป็นบ้าเนาะเป็นบางช่วงบางช่วงก็ดีบางช่วงก็เป็นบ้าก็ตอนนี้ก็กำลังกะเกียมไม้มันยังกะทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ ข้าพเจ้านี่ล่ะพี่น้องกะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเฮ็ดเวียกไร่เวียกนาด้วยเนาะก็อาจสิบ่ค่อยได้ทันเฮ็ดบ่ค่อยได้มีเวลาเต็มที่พอปานใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยในความล่าช้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ <laughs> บ่าวดำกับมีหลายหลายหลายทางเนาะพี่น้องคือ เฮือนของไอพรแหน่แล้วก็เฮือนของพ่อเฒ่าคำลาแหน่แล้วก็เฮือนของนางเคินนี่แหละเนาะคือตอนนี้นี่คือ3หลังพร้อมๆกันพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าอาจสิได้โจะไปจักหลังหนึ่งบ่ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะก็รอติดตามนำกันถ้าหากว่าข้าพเจ้าพอเฮ็ดได้ก็อาจสิเฮ็ด3หลังพร้อมกันเลยถ้าหากว่าเฮ็ดบ่ได้ก็อาจสิได้เฮ็ดไปทีละหลังทีละหลังทีละหลังเนาะพี่น้องเนาะก็ตั้งเบิ่งตามความเป็นจริงว่ามันสิเป็นประมาณใดมันสิออกมาในลักษณะใดเนาะ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี